เห่าอะไรวะ โอ้เอาจริงเอาจังมาก เฮ้ย เห่าอะไรอ่ะ โอ้ย แล้วใครน่ะ
ก็มาหาบอลอยู่บอลนอนตัวเนาะ
ทำไมมานอนในบ้านนะลูก
ไปจ้างอยู่ฝนตกข้างใต้มันเปียกมันเจือนมันสกปรก
หืม เป็นไก่ก็ต้องไปนอนที่คอกนะ
เขาอยู่บ่ได้ดอกเขาเป็นคนสะอาด
อีตัว
มึงเป็นไก่ มึงไปนอนอยู่คอกมึงแต่แม่
มึงก็รู้ว่ากูเป็นไก่ กูบ่แม่นไก่เด้ กูเป็นคน
โคนหัวขี้นี่ มึงนั่นไก่ มึงน่ะมันไก่ เค เอฟ ซี
อย่าเด้ออย่าเด้อกูตบปากมึงเด้อ
เขากลางมุงถาเลย เฮ้ย อย่าอย่าเฮ้ย
ไอ้ขี้โตยไอ้ขี้โตยน้องสิงอยากกินไก่ เค เอฟ ซี เฮ็ดให้น้องกินแหน่
ไก่ เค เอฟ ซี หยังมึงเคยกินบ่ต้นตีนซุปเปอร์ตีนไก่มึงอยากกินบ่กูสิให้มึงกินนี่ มึงอยากบ่
แพ้ มึงนี่แย่มากมึงแพ้มันได้ไงเนี่ย
โอ้ยเพิ่นก็นักเลงโพดดอก เอ้ยกุ๊บกิ๊บเอ้ยกุ๊บกิ๊บน้องสิงยอมแพ้แล้ว น้องสิงขอหอมแก้มแหน่จักบาทได้บ่ โอ้ย แก้มเจ้าคือมาเป็นตาแซ่บโอ้ยเป็นตาหอมแท้
อีหล่าขึ้นมาเห็นหยังอยู่นี่ลูกหึ หิวข้าวตีหิวข้าวต
คันกูบอกว่ากูอยากีกินเค้กมึงสิหามาให้กูกินอยู่บ่
เฮ้ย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 อย่าอย่า อย่า วันซะแล้ว
โอ้ย อันนี้ก็จะแม่นศูนย์ดอก ขอเบิ่งหน้าหน่อยเดียวหนึ่งก็บ่ได้เนาะ แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เอ้ยกุบกิ๊บเอ้ยกุบกิ๊บเฮามาเล่นเกมเดาจั่งใดก็บ่หลุดเอาบ่
หนีไกลกูสินอน
เธอเอ่อต้องการอะไรอ่ะ คุณต้องการอะไรเหรอคะ คุณเข้ามาใกล้ๆกับที่นอนของฉัน แล้วคุณก็มานอนหลับอย่างนี้เหรอ โอ้โห คุณหลับสบายมากทั้งๆที่ ข้างๆของคุณก็ มี เสือชีต้านอนอยู่นะคะ
โอ้หวามหวาม ฟ้าหนาม
นั่นคุณส่องดูอะไร คุณจะส่องดูกล้องเหรอ คุณชิลมากๆเลยกับที่นอน ฉันว่าคุณน่าจะขึ้นมานอนที่นอนนะ มาเร็วๆเถอะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาต้นตีนมาปั่นก็ไม่หายโอ้ยคันเลย
คุณไม่กลัวอะไรเลย คุณกุ๊บกิ๊บ คุณว่าฉันจะตั้งชื่อคุณว่าอะไรดี อืมคุณก็นอนแล้ว ฉันว่าชื่อกุ๊บกิ๊บอาจจะไม่เหมาะกับคุณ คุณต้องอมีชื่อที่เป็นฝรั่งหน่อย ใครอยากจะตั้งชื่อให้น้องก็ ลองตั้งให้แบบเป็นฝรั่งฝรั่งให้หน่อยนะ เราคิดไม่ออก
ขอเป็นสื่อญี่ปุ่นบ่ได้บ่เพื่อได้เป็นนางเอกเอวี
อ่านอนซะลูก นอนซะเด้อ เอ เอ โอ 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 โอย ติงลิงติงลิงติงลิงติง
เพลงหยังน้อบาดนี้
ลิงตกสางหางสั้นกิ่งดิง
เพลงกูขี้หยังวะ
นอนนะแม่ร้องเพลงกล่อมละ
กูสินอนได้บ่นี่มึงร้องเพลงหยังนี่โอ้ยเวียงหัก
โอ้ย เธอไม่ชอบเพลงที่ฉันร้องเหรอ ฉันอุตส่าห์ไปเรียนมาจากอังกฤษ เพื่อที่จะมาร้องเพลงกล่อมเธอ งั้นฉันจะเปลี่ยนเพลงใหม่นะ ฉันเห็นเธอใกล้จะหลับแล้ว
โอ้ยพอเถอะกูขอนอนเงียบๆ
โอ้ยฉันจะ ร้องเพลงเอ่อปะขอแล้วกันนะ นอนสลาลับตาแม่สีกลอม
โอ้ยม่วนหลายม่วนหลายสิหลับละ
เจ้า บ่นอนบ่ให้กินกล้วย
ไม่อยากกินกล้วยนะกูอยากกินเค้ก่
แม ไปห้วยไปดอนตาติว
ว่ามึงร้องผิดเด้
เก็บผักติวมาใส่แกงเห็ด รับแล้วรับแล้วรับแล้ว ส่งยังแบดแซดยังบอยมันมาแล้ว เฮ้ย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 ฉันจะนอนฉันจะนี่ไงเธอจะกวนฉันทำไมนี่
โอ้ย เพลงหยังคือม่วนนะวะฟังนำแน่นะ
หู ฉันกางมุ้งแล้วแล้วยังจะมากวนฉันอีก อืมนั่นคุณมองเห็นใช่ไหมคุณคิดว่ามันเป็นอะไร คุณคิดว่ามันเป็นไก่หัวขาดใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนั้นมันไม่ใช่เลยมันเป็นไก่ที่เก็บคอของมันไว้บนกระดูกสันหลังโอ้มันช่างเก่งจริงๆมันก็ทำไปได้นะ ดู หมาก็นอนอีกข้างนึง มันไม่ได้กลัวอะไรเลย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใครมาจากไหน แต่ในเมื่อเธอมาอยู่ที่นี่ได้แค่สองวันเธอไม่ควรจะทำตัวแบบนี้โอ้เธอ อ้าวเอาหัวออกมาแล้ว อ๋อนอนต่อเถอะฉันจะไม่กวนละ กิน กินเลยจกเอาในติบ อยากกินยัง
โอ้ยอยากกินแกงหน่อไม้นี่
<laughs>
ยายยายหยิบแกงหน่อไม้ให้นี่เอามาเลยแม่ตอนปลาหมึกนั่นจ้องไว้หยังเออเอามาเลย
อยากกินปลาหมึก มันลึงคนก็ดีแล้ว อยากกินข้าวอ่ะ โอ้ย เนียงจะสิระเบิดแล้ว
ตำหุ่งเลย
มันกินแต่มะฮุง
หยิบตำบักหุ่งให้ข้อยแน่ไม่อยากกินตำบักหุ่ง
กินแกงหน่อไม้
โอ้หอมปลาแดกคือสิแซ่บอยู่
อืม
ก็ต้องตอดในห้วยนั่นยืนอยู่ซื่อ
แต่คนอยากซดน้ำเนาะ กินซื่อๆมันก็แค่นแล้ว
เอาเนี่ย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  โอ้ย ดวงอีหลีไปลงไปใต้
ๆลงไปเลย
รถ